เมียจ๋าอยากกินจังเลยเนี่ยฝากเลยครับเมียจ๋า
ไม่นะ
ฝากเลยครับเมีย ได้ปะ
อายุ่งกับบีลีฟพอแล้วนะ <laughs> อยากกินอยู่ทำเองนะ
แต่ยูเองก็ทำอยู่แล้วไม่ใช่เหรอก็ฝากอีกสักหนึ่งชิ้นจะได้ไหมครับเมียจ๋า
ไม่เอาค่ะ
ได้ปะ รบกวนหน่อยครับเมีย
ฉันเหรอ
ถ้าเกิดว่ายูยอมแกะปูให้กับไอเนี่ยคืนนี้ไอจะหอมยูทั้งคืนเลย
ไม่ต้องแล้วค่ะ
ทำไมอะครับ
ไอไม่อยากอยู่ของไอ
เหรอส่วนหนึ่งนะฮะหมดไปแล้วนะครับฝั่งนี้ก็เป็นแกงส้มปลาไข่ปลา
ไข่เวลาเขาน่าเกลียดอะไร
ใช่รายการอาหารเรา นี่ฮะข้าวผัดปู กับกุ้งใช่ป่ะ
เขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหน
อยู่ในท้องของคุณบีลีฟแล้วค่ะ อร่อยไหมครับ
วันหลังนะห้ามสั่งปู
เพราะว่า
เขากินสนุกมาก ดูดิ ไอแก่มาลำบาก
ยูจ๋าฝากได้ไหมเนี่ย อะไรครับลูก ฮะ มันไม่น่ากลัวลูกบีลีฟ
ไม่เขาจะเล่นมุก
เล่นมุกอะไรเนี่ย นี่เขากลัวปูหรือไงอยู่
เขาไม่กลัวอะไรเลยค่ะ
ฮะ
เขากลัวสุดคือแม่เขาแหละคือแม่เขาแหละคือแม่เขาแหละ
อ่ะยูจ๋ามา รบกวนหน่อยครับเมียสุดที่รักของไอรบกวนแกะ กาปูชิ้นนี้ให้หน่อยเร็ว
อยู่ลำบากไอมากๆเลยไอกำลังแกะปูให้ลูกกิน
รบกวนเลยครับ ไม่ เวลาที่ทุกท่านรอคอยก็มาถึงกันแล้วนะครับตอนนี้เธอก็ได้เขี่ยเครื่องแกงออกไปแล้วนะครับตอนนี้นะฮะเน้นๆกับปู
รออะไรอ่ะ ลิฟ
แกะออกมาแล้วนะครับ คำแรกให้ลูกนะฮะ อุ้ย ตกใจนะ
เวลากินนึกถึงแม่แกะปูให้
บีลีฟ
อยู่งับมันง่ายมาก
ทางฝั่งของคุณแม่ก็กำลังดำเนินการ
บีเอาแคมราออกมันเกะกะเอาไม่ได้นอนละเอามาอยู่ไปกินอย่างนี้แหละ
ฮะ
อยู่ไปกินอย่างนี้
โอ้นี่มือนี่มันแผลบเลยเนี่ยยูเอ้ยไม่แล้วจ๋าทั้งหมดเลยเนี่ยที่ยูได้แกะชิ้นนี้มาเนี่ย ประมาณกี่นาทีแล้วเนี่ย
ไม่รู้ว่ามันยากมาก
โอเคปูชิ้นเนี้ยเสร็จเมื่อไหร่เนี่ย
ฮะ
ปูชิ้นเนี้ยจะแกะเสร็จเนี่ย
ไออย่าทำเยอะมากๆเลยทำไมเอาเวลาที่มาถ่ายอ่ะมาทำแกะปูให้ลูกไหมเนี่ยเขาอยากกินอีกคำนี้ที่อยู่เพิ่งกินอ่ะบลิฟรู้ไหมมันไม่ทำนานแค่ไหน
ป้าป้ายังไม่ได้กินเลยนะครับเนี่ย
อยู่อยากได้ใช่ไหมถึงแม้ว่าน่าเกลียดแต่ว่าอยู่ต้องดีใจอยู่ไม่ต้องแก่นะ เอาไปเลยค่ะ
เดี๋ยวขอลองชิมดูสักนิดนึง
ขอเอาน้ำมะพร้าวเย็นค่ะ น้ำมะพร้าวเย็น
อร่อย ครับ
พรุ่งนี้มามีทำข้าวผัดปูได้เลย
ข้าวผัดปูนะฮะสำหรับวันพรุ่งนี้ ให้ลูกไปโรงเรียนนะครับน่ารักจริงๆเมียผมนะตอนไม่บ่นเนี่ยน่ารักมาก แต่ตอนบ่นนี่
อิ่มมากหรือว่า
ยูจ๋าหลังจากที่ไอได้ลองชิมเนื้อปูเข้าไปเนี่ยเนื้อมันแน่นเหมือนกับตอนที่ไอเนี่ยเจอกับยูเนี่ยตอนแรกๆเลย เนื้อแน่นๆแบบนั้นเลย
บริค่ะอร่อยไหมคะ
อ้าวไม่ตอบโต้ไม่ตอบโต้เลยเลยครับเนี่ย
บริเมื่อกี้มีอะไรไม่หูเป่าหูมาเมียวิววิววิวบริได้ยินหรือเปล่าคะ
ไม่
วิววิววิวอ่ะ
ขอบคุณนะคะที่จับปูนี้ นิ่มนิ่มหนุ่มหนุ่มดีดา
เขาพูดว่าอะไร
บริ uncle ไม่ใช่ให้หนูกินฟรีนะไม่ต้องมาขอบคุณนะ
<laughs> เรามาจ่ายเงินให้ลูกวันนี้
บริต้องใจนะ
โอ้ยไว้พบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย
โอเค bye bye ค่ะ
เจอเลย